สวัสดีค่ะ แผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกการทรงตัว ในท่านั่งและท่ายืนในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ที่มีอาการอ่อนแรงของแขนขาครึ่งซีก เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง การฝึกถ่ายเทน้ำหนักไปทางด้านข้างลงบนด้านที่อ่อนแรง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอาจมีอาการติดขัดของร่างกายส่วนบน หรือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่เกิดจากอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ การฝึกทรงตัวท่านี้จะทำให้ผู้ป่วยสามารถนั่งทรงตัวได้ดีขึ้น ท่าที่สอง การหมุนลำตัวเป็นวงกลม โดยให้ผู้ป่วยวางมือบนหน้าตัก เคลื่อนไหวลำตัวช้าๆเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา เป็นการฝึกที่ช่วยประสานสัมพันธ์ระหว่างร่างกายส่วนบนและล่าง การฝึกนี้จะช่วยให้การทรงตัวของผู้ป่วยในท่านั่งได้ดีขึ้น ท่าที่สาม การฝึกนั่งโน้มตัวไปยังทิศทางต่างๆ โดยให้ผู้ป่วยประสานมือเข้าด้วยกัน เพื่อให้แขนด้านที่มีแรงประคองด้านที่อ่อนแรง จากนั้นฝึกโน้มตัวไปยังทิศทางต่างๆ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านล่าง หากเพิ่มความยากสามารถให้ผู้ป่วยโน้มจนก้นยกลอยขึ้น ท่าที่สี่ การฝึกลุกขึ้นยืนจากท่านั่ง เริ่มจากให้ผู้ป่วยลากเท้าทั้งสองข้างไปด้านหลัง ใช้มือด้านที่มีแรงประคองมือด้านที่อ่อนแรง จากนั้นโน้มตัวมาด้านหน้าช้าๆ ออกแรงยืนด้วยขาทั้งสองข้าง ค่อยๆงอเข่างอสะโพกย่อตัวลงนั่งอย่างช้าๆ ท่าที่ห้า การฝึกยืนโน้มตัวไปยังทิศทางต่างๆ โดยให้ผู้ป่วยประสานมือเข้าด้วยกัน เพื่อให้แขนด้านที่มีแรงประคองแขนด้านที่อ่อนแรง จากนั้นฝึกโน้มตัวไปยังทิศทางต่างๆ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านล่าง ท่าที่หก การฝึกเขย่งเท้า ให้ผู้ป่วยยืนอย่างมั่นคง จากนั้นให้เขย่งยืนบนปลายเท้าช้าๆ ท่าที่เจ็ด การฝึกยืนด้วยขาข้างเดียว ให้ผู้ป่วยยืนอย่างมั่นคง จากนั้นค่อยๆยกขาด้านที่มีแรงขึ้น เพื่อเป็นการฝึกรับน้ำหนักของขาด้านที่อ่อนแรง ยกค้างไว้ประมาณ สาม วินาที แล้วค่อยๆวางลงอย่างช้าๆ ท่าที่แปด การฝึกก้าวเดินไปด้านหน้า ให้ผู้ป่วยเดินก้าวขาไปด้านหน้าอย่างช้าๆ โดยเลี่ยงการมองพื้น ผู้ป่วยมองตรงไปด้านหน้า จากนั้นก้าวขากลับมาที่เดิม หากผู้ป่วยสามารถทำได้อย่างมั่นคง สามารถเพิ่มความยากโดยการฝึกขึ้นลงบันได ให้ผู้ป่วยออกแรงยกขาข้างที่มีแรงก้าวขึ้นขั้นบันได จากนั้นก้าวลงอย่างช้าๆ ท่าที่เก้า การฝึกเดินต่อเท้า ให้ผู้ป่วยเดินต่อเท้าโดยให้ส้นเท้าต่อกับปลายเท้า อาจทำเส้นไว้ที่พื้นเพื่อให้ผู้ป่วยเดินตามเส้นนั้นไปจนสุดทาง